มาตรการไหนไม่ได้ผลต้องปรับปรุง พัชรวาท ฮึ่มแก้ปัญหา PM สองจุดห้า พัชรวาท ฮึ่มแก้ฝุ่นพิษลั่น มาตรการไหนไม่ได้ผลต้องทบทวนมั่นใจพรบอากาศสะอาดเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหาฝุ่นพิษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด พลตำรวจเอก พัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทส กล่าวว่าได้รับรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ซึ่งอยู่ในช่วงที่น่าห่วงใย เนื่องจากมีระดับค่าฝุ่นปานกลาง จนถึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนแม้ว่าได้เตรียมการและบูรณาการกับหลายภาคส่วนแล้วก็ตาม โดยในส่วนของทสได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปกำกับดูแลตามภารกิจล่วงหน้าไว้อยู่แล้ว ทำให้หลายพื้นที่สถานการณ์เบาๆลงขณะเดียวกันยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ต้องช่วยกันควบคุมแก้ไข โดยเฉพาะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อย และเตรียมพื้นที่ท้องนาเพื่อเริ่มฤดูการเพาะปลูกใหม่ จึงทำให้มีการเผาในปริมาณสูงขึ้นแม้จะให้มีการจับตาอย่างใกล้ชิดก็ยังพบว่ามีการลักลอบเผาส่วนกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลปัญหาส่วนใหญ่ เกิดจากมลพิษจากท่อไอเสีย และโรงงานอุตสาหกรรม จึงได้มอบหมายให้กรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีก ทั้งการตรวจตรารถควันดำให้มีมาตรการเข้มข้น ตรวจจับปรับตามความเหมาะสม เพื่อให้ได้เกิดความตื่นตัวร่วมมือกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหา จากนี้ไปมาตรการต่างๆ จะมีความเข้มข้นมากขึ้น อะไรที่ทำไปแล้วไม่ได้ผลก็จะต้องมีการทบทวน ปรับปรุงเราพยายามแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น เรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ขอให้ประชาชนมั่นใจ และขณะนี้เครื่องมือสำคัญในการจัดการกับฝุ่น PM สองจุดห้า คือร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดกำลังเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญจะใช้ เวลาแปรยติ สิบห้า วันถือว่ารัฐบาลได้ผลักดันร่างกฎหมายอย่างเร่งด่วน พลตำรวจเอกพัชรวาท กล่าว ทั้งนี้เชื่อว่าหากร่างกฎหมายผ่านขั้นตอนของสภาและมีการประกาศใช้จริงจะสามารถบริหารจัดการปัญหามลพิษทางอากาศได้อย่างเป็นระบบครอบคลุมทั้งในประเทศ และมลพิษข้ามพรมแดน